สวัสดีครับแฟนรายการ United Talk ทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงชายผู้ถูกขนานนามว่าเป็น วาทายกรแห่งแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และกำลังถูกพูดถึงอย่างหนาหูในฐานะหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด ในการกลับมากอบกู้วิกฤตสโมสรในบทบาทกุนซือชั่วคราวไปจนจบฤดูกาล ชายคนนั้นคือไมเคิล แคริกครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนรอยตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเขากลางเมืองอุตสาหกรรมทางตอนเหนือ ไปจนถึงความสำเร็จสูงสุดในฐานะนักเตะ และการก้าวเข้าสู่โลกของกุนซือที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เราจะวิเคราะห์กันแบบหมัดต่อหมัดว่า สไตล์แบบแคริกจะช่วยแมนยูไนเต็ดได้จริงไหม จุดแข็งที่ทำให้เขาโดดเด่นคืออะไร และอะไรคือสิ่งที่น่ากังวลที่สุด หากเขาต้องรับเผือกร้อนนี้จริงๆ ไมเคิล แคริกเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ที่เมืองวอลเซนต์ ประเทศอังกฤษ เขาเติบโตมาในครอบครัวฟุตบอลโดยแท้จริง เริ่มต้นฝึกฝนกับสโมสรเยาวชนชื่อดังอย่าง Wallsend Boys Club ตั้งแต่อายุเพียง สี่ ขวบ ซึ่งที่นี่เองคือแหล่งเพาะพันธุ์นักเตะระดับตำนานอย่างอลันเชียเรอร์มาก่อน แม้ว่าในวัยเด็กเขาจะเป็นแฟนบอลตัวยงของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเคยไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรหลายแห่งรวมถึง Middlesbrough ตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ แต่โชคชะตากลับพาเขาลงใต้ไปเริ่มต้นอาชีพนักเตะกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สิ่งที่น่าสนใจคือในช่วงเริ่มต้น แคริกไม่ได้เล่นกองกลางนะครับ เขาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้ามาก่อน จนถึงช่วงย้ายไปเวสต์แฮมจึงค่อยๆ ถอยลงมาคุมเกมในแดนกลาง เขาเป็นส่วนสำคัญในทีมชุดแชมป์ เอฟ เอ Youth Cup ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่เอาชนะโคเวนทรีไปด้วยสกอร์รวมถล่มทลาย เก้า ต่อ ศูนย์ แม้ช่วงแรกจะเจอปัญหาเรื่องการเติบโตที่เร็วเกินไปจนบาดเจ็บบ่อย แต่เขาก็พิสูจน์ตัวเองจนก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมขุนค้อน หลังจากเวสต์แฮมตกชั้นในปี สองพันสาม แคริกเลือกที่จะอยู่ช่วยทีมต่ออีกหนึ่งฤดูกาล ก่อนจะย้ายไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปี สองพันสี่ ด้วยค่าตัว สามจุดห้า ล้านปอนด์ ที่ไวท์ฮาร์ตเลน เขาเริ่มฉายแสงในฐานะมิดฟิลด์ที่จ่ายบอลได้แม่นยำและมีความเข้าใจเกมสูงมาก จนสุดท้ายเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตัดสินใจดึงตัวเขาไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันหก เพื่อเป็นตัวแทนของรอยคีนที่เพิ่งจากทีมไป แคริกย้ายมาสวมเสื้อหมายเลข สิบหก ต่อจากคีน และกลายเป็นหัวใจสำคัญของยูไนเต็ดทันที ตลอด สิบสอง ฤดูกาลในฐานะนักเตะ เขาลงสนามไปถึง สี่ร้อยหกสิบสี่ นัด ทำได้ ยี่สิบสี่ ประตู และเป็นหนึ่งในนักเตะอังกฤษเพียงไม่กี่คนที่กวาดแชมป์ระดับสโมสรครบทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก ห้า สมัย แชมเปี้ยนส์ลีก ยูโรปาลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ ไปจนถึงแชมป์สโมสรโลก สไตล์การเล่นของเขาคือนิยามของคำว่า cerebral หรือการใช้สมอง เขาไม่ใช่กองกลางที่เน้นพละกำลังหรือการวิ่งไล่ฟัด แต่เขาใช้การอ่านเกมที่เฉียบขาด การยืนตำแหน่งที่ถูกต้อง และการจ่ายบอลที่ฉลาดเพื่อทำลายจังหวะคู่แข่ง แม้แต่ตำนานอย่างชาบี้เฮนันเดสยังเคยยกย่องว่าแคริกเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบ และสามารถเล่นให้กับบาร์เซโลนาได้อย่างสบาย ในขณะที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ยอมรับว่าเขาเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ความสงบนิ่งและความสามารถในการคุมจังหวะเกม คือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นในยุคเดียวกัน หลังประกาศแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบแปด แคริกก้าวเข้าสู่บทบาทสตาฟโค้ชทันที ภายใต้การนำของโจเซ่ มูรินโญ่และต่อเนื่องมาถึงยุคของโอเรกุนนาโซชา เขาใช้เวลาช่วงนี้เก็บเกี่ยววิชาจากโค้ชระดับโลกหลายสไตล์ ทั้งระเบียบวินัยและความเป็นมืออาชีพจากมูรินโญ่รวมถึงความเข้าใจในวัฒนธรรมสโมสรจากโซชา และเซอร์อเล็กซ์ที่เขายังคงติดต่อขอคำปรึกษาอยู่เสมอ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อโซชาถูกปลดในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด แคริกถูกแต่งตั้งเป็นกุนซือชั่วคราว หรือ Caretaker Manager ทันที และเขาสร้างผลงานได้อย่างน่าทึ่งในระยะเวลาสั้นๆ เพียง สาม นัด หนึ่ง. บุกชนะวิลลาเรอัล สองต่อศูนย์ พาทีมเข้ารอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนส์ลีก สอง. บุกเสมอเชลซีที่กำลังฟอร์มแรง หนึ่งต่อหนึ่ง ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ สาม. เปิดบ้านชนะอาร์เซนอล สามต่อสอง อย่างสุดมัน เขายังไม่เคยแพ้แม้จะนัดเดียวในฐานะกุนซือชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะตัดสินใจลาทีมไปหลังจากราฟรังนิกเข้ามาทำหน้าที่แทน จากนั้นเขาก็ไปรับงานคุมทีมเต็มตัวครั้งแรกกับ Middlesbrough ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเขาก็สร้างผลงานมหัศจรรย์ด้วยการพาเดอะโบโรจากอันดับ ยี่สิบเอ็ด ทะยานขึ้นสู่อันดับ สี่ ของตาราง และเข้าไปถึงรอบเพลย์ออฟได้สำเร็จ สไตล์การทำทีมของไมเคิล แคริกมีความน่าสนใจและมีเอกลักษณ์สูงมาก จนนักวิเคราะห์ตั้งฉายาให้เป็น middlecelona เนื่องจากมีกลิ่นอายของบาร์เซโลนาผสมอยู่ ระบบการเล่นพื้นฐาน เขามักใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่มีความยืดหยุ่นสูง การสร้างเกมจากแดนหลัง หรือ Build Up เขาจะให้ความสำคัญกับการครองบอลและการจ่ายบอลที่แม่นยำ โดยโครงสร้างทีมจะเปลี่ยนไปในจังหวะรุก หรือ Mutation จาก สี่ สอง สาม หนึ่ง กลายเป็น สาม สอง ห้า หรือ สาม สาม สี่ ความไม่สมมาตร หรือ asymmetry นี่คือหัวใจสำคัญครับ เขาจะให้แบ็คขวา เช่น ทอมมี่ สมิธ หุบเข้ามาในเป็นเซนเตอร์ตัวที่ สาม ชั่วคราว เพื่อเปิดทางให้แบ็คซ้ายดันขึ้นสูงเป็นปีกเต็มตัว เพื่อสร้างความกว้างของสนาม หลักการ Third Man แคริกใช้หลักการของผู้เล่นคนที่ สาม ในการแก้ปัญหาการถูกไล่ pressing คือการส่งบอลจาก A ไป B แล้วส่งต่อไปยัง C ที่อยู่ในตำแหน่งว่างจากการที่คู่แข่งมุ่งเป้าไปที่บอลนัดแรก การเน้นความสามารถเฉพาะตัว แม้จะมีระบบที่ชัดเจน แต่เขาก็ยึดหลักการของเซอร์อเล็กซ์ที่ว่าต้องให้ผู้เล่นได้แสดงตัวตน หรือ express yourself และเล่นด้วยความสนุกและความหลงใหล เราลองมาสรุปสิ่งที่แคริกจะนำมาสู่ทีมหากเขากลับมาคุมชั่วคราวจนจบซีซั่นนี้กันครับ จุดแข็งและข้อดี หนึ่ง. ความนิ่งและบุคลิกภาพ Calm demeanor แคริกเป็นคนใจเย็นมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ห้องแต่งตัวที่วุ่นวายต้องการ เขาได้รับคำชมจากผู้เล่นว่าสามารถสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายแต่มีสมาธิได้ดี สอง. ความเข้าใจ ดี เอ็น เอ ของสโมสร เขาอยู่กับทีมมานานกว่า สิบห้า ปีในหลายบทบาท เขารู้ว่ามาตรฐานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืออะไร สาม. ความเก่งกาจทางเทคนิคทางเทคนิคอล ความสามารถในการวิเคราะห์เกมและรายละเอียดการฝึกซ้อมที่เขาเรียนรู้จากโค้ชหลายคนทำให้เขามีความหลากหลายในเทคนิค สี่. การให้โอกาสเยาวชน เขายึดคติที่ว่าถ้าเก่งพอ คุณก็แก่พอ หรือ if you're good enough, you're old enough ซึ่งสอดคล้องกับปรัชญาสโมสร จุดอ่อนและข้อด้อย หนึ่ง. ปัญหาเกมรับในแดนกลาง จากประสบการณ์ที่ Middlesbrough ทีมของเขามักมีปัญหาเรื่องการป้องกันการสวนกลับ และการยืนตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรับที่มักจะแบนเกินไปจนถูกเจาะง่าย สอง. การพึ่งพาตัวจบสกอร์ หากทีมขาดกองหน้าที่เฉียบคม แท็กติกการครองบอลของเขามักจะกลายเป็นความน่าเบื่อ และไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ หรือ one dimensional in attack สาม. ความเข้มข้นของการ pressing แม้จะเน้นครองบอลแต่ทีมของเขาบางครั้ง ยังขาดความดุดันในการชิงบอลกลับมาเมื่อเสียตำแหน่ง สิ่งที่น่ากังวลในการเป็นกุนซือชั่วคราว หรือ interim manager trap แม้ว่าแคริกจะดูเป็นตัวเลือกที่ perfect แต่ก็มีหลุมพรางที่น่ากังวลอยู่ไม่น้อยครับ หนึ่ง. ความยั่งยืนของ Manager Bounce ผลงาน สาม นัดในอดีตอาจจะดีเพราะนักเตะอยากพิสูจน์ตัวเองหลังเปลี่ยนโค้ชหรือ New Manager Bounce แต่การคุมทีมยาวๆ ไปจนจบฤดูกาลประมาณ ห้าถึงหก เดือน ต้องใช้แผนงานที่ลึกกว่านั้นครับ สอง. การจัดการกับซูเปอร์สตาร์แม้ว่าเขาจะเคยเป็นรุ่นพี่ในทีม แต่การคุมอดีตเพื่อนร่วมทีมหรือนักเตะที่มีอีโก้สูงในระยะยาว อาจจะเกิดความขัดแย้งได้ เหมือนที่เราเคยเห็นปัญหากับตำนานคนอื่นๆ ในอดีต สาม. แท็กติกที่อาจจะซับซ้อนเกินไปสำหรับการแก้ปัญหาชั่วหน้า การจะวางระบบ middlecelona ต้องใช้เวลาซ้อมสูงมาก หากเขากลับมาในช่วงวิกฤตที่ต้องเน้นแต้มด่วน การพยายามเปลี่ยนสไตล์การเล่นทันทีอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี ภาพจำในฐานะอดีตสตาฟชุดเดิม แฟนบอลบางส่วนอาจจะกังวลว่าเขาคือเงาของยุคสมัยที่ล้มเหลว หรือ Mourinho slash Solskjær และอาจจะไม่กล้าเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ฝังรากอยู่เดิม โดยรวมแล้วไมเคิล แคริกคือกุนซือสายมันสมองที่มีศักยภาพสูงที่สุดคนหนึ่งในบรรดาอดีตนักเตะแมนยู เขาโดดเด่นเรื่องความนิ่ง แท็กติกที่ทันสมัย และความเข้าใจในตัวตนของสโมสร หากเปรียบเทียบกับโอเล่กุนนาโซชาที่เน้นการเยียวยาจิตใจ หรือ Stabilizer แคริกจะเน้นไปที่การวางระบบฟุตบอลที่ชัดเจน หรือ Architect เขาเหมาะอย่างยิ่งหากสโมสรต้องการเซตระบบใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับกุนซือถาวรคนต่อไปที่เน้นการครองบอล แต่เงื่อนไขสำคัญคือ เขาต้องได้รับความไว้วางใจจากบอร์ดบริหาร และมีทีมงานสตาฟที่ช่วยอุดรอยรั่วในเกมรับได้ดีเหมือนตอนที่เขามีคีเรนแมคเคนาเคียงข้าง ถ้าถามผมว่าเขาน่าสนใจไหม ผมตอบเลยว่าน่าสนใจมากครับ เพราะอย่างน้อยที่สุดเขาก็เคยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของโอลด์แทรฟฟอร์ด เขาสามารถทำให้แสงสว่างกลับมาได้ด้วยความสงบและความเฉลียวฉลาดของเขาเอง และนี่คือทั้งหมดของ Podcast ในวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ถึงจุดนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานรู้ดิวะ Podcast ทีมงานที่มีคนเดียวแต่เขียนทีมเอาเท่ไปวันๆ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ